สวัสดีครับวันนี้คุณแม่มีอะไรจะโชว์พวกเราเหรอฮะ
เออ ก็โชว์รูปในหลวงอะสิ
อ่าอยู่ไหนอะทำไมเหรอ
เนี่ย เนี่ยทหารเขาเอามาให้เช่า สามสิบกว่าปีจะสี่สิบปีแล้วเนี่ย เป็นรูปที่เก่าแก่ใครมาเห็นใครก็โอ้โหไปเอาที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย ใครก็ก็อยากได้แต่มันไม่มีแล้วมันหมด หมดรุ่นแล้วมั้งมันมีครุฑมีอะไรอยู่ในนั้นมีครุฑมีฉัตรอะไรอยู่ในนั้นนะ
นี่นะ
เออเนี่ยแหละรูปเนี่ย นั่นนั่นเด่นหลวงกรมหลวงชุมพร เวลานั้นป้าก็เอาลงมาขัดทุกปีนะเขาอยู่อ่ะ ขัดให้เอาแปรงอะไรมาขัดให้ เงา บางคนก็แนะนำให้แม่ไปใส่กรอบใหม่แม่ไม่ใส่หรอกให้มันเป็นของเก่าอย่างนั้นน่ะดีแล้ว
ขลังดีนะ
เออ มีทั้งครุฑเห็นไหมมีทั้งครุฑมีทั้งฉัตรทั้งมน
อืม
มีแต่มงคลทั้งนั้นอ่ะ
อืม สวยมากเลยแม่ เธอก็เห็นไหมแต่เพชรเกิดเลยนะ อืม
มีก่อนที่เพชรจะเกิดอีกเนี่ยนะ
อืม
ย้ายไปใส่ใต้ใหม่สองหนึ่งลี่เพิ่งจะเล็กๆเอง ลี่มันเกิดสองหนึ่งเกิดได้ กี่เดือนน่ะปลายปลายปีก็ย้ายไป ย้ายไป ลี่ได้ เพชรยังไม่เกิดยุ้ยยังไม่เกิดเลย
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี แล้วไอ้ ซื้อตอนนั้นเช่าตอนนั้นมันรู้สึกจะ สามพันเก้าไม่ได้เองนะ
อืมคู่ทั้งคู่เลย
เออพูดมาสามพันเก้าทหารเขาเอามาเลยอะ
อ๋อ
มาก็อยากมามาเห็นมาก็อยากได้ ซื้อเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาคุณแม่ผมนะฮะนี่ ก็พอดีเมื่อกี้ได้คุยกันเรื่อง สีเสื้อเรื่อง เสื้อแดงเสื้อเหลืองเรื่อง เรื่องในหลวงด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังแม่ผมดีกว่า แม่มีความเห็นว่าไงครับว่าการ ที่คนแบบที่คนของเพื่อนของแม่เนี่ยได้ พูดเป็นเสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็เขาก็ว่าไม่ดีไงสิ เขาว่าเสื้อเหลืองไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ว่าไป
อืม
แล้วก็ เขาเวลาใครมาหาเสียงอะไรพวกสสมาหาเสียงอะไรเขาก็จะบอกว่าที่นี่ไม่ต้อนรับนี่เป็นเสื้อแดงเขาเอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านเลย
อืม อ๋อ
บอกที่นี่เสื้อแดง ฉันแดงอยู่แล้วเขาว่าอย่างเงี้ยเขาก็พูดไปเออเออแดงอย่าแดงไป
อืม
เขาบอกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่เขามาชุมนุมมันเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวเสื้อแดงก็เอาเอาอยู่อะไรประเภทนี้
อืม
แต่ตอนนี้เสื้อแดงเป็นไงอะ
อืม
อืม
เนอะบุญบารมีไม่ถึงขี้ตีนในหลวงเลย
โอ้
เลยว่าในหลวง
ว่าในหลวงแล้วจะมาใช้เงินในหลวงทำไม
เออ ชีวิตไม่เจริญอ่ะนะแสดง
เออ แม่เห็นเดินน่ะหน้าตาผมก็เหมือนกับผีผีกองกอยงั้นน่ะผีตองเหลืองแค่นั้นน่ะ
เนอะ บาปกรรมเนอะ
หน้าตาก็ไม่มีสง่าราศีเลย ก็อยู่ก็อยู่แผ่นดินเขา ยังมาว่าเขาโอ้
อืม แย่
อืม ต้องให้ไอ้พึงพูดไอ้พึงพูดมันชิบหาย
นะ เราสองคนนะฮะรักในหลวงมากผมดีใจมากเลยที่แม่ผมมีความเห็น เหมือนกันนะฮะ ขอให้ครอบครัวเราอบอุ่นต่อไป